สำหรับมื้อนี้ก็จะเป็นคลิปตอบตอบคอมเมนต์สำหรับพี่ที่ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ไว้เนาะประมาณไปซื้อหมูมาลูกคือออกด่างออกแดงออกดำไปทั่วจังซี่ครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาไล่ตามครับก่อนก่อนสิเข้าไปเบิ่งเนื้อหาในจุดนั้นครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ขออนุญาต อ่าอธิบายอธิบายเรื่องสายพันธุ์แต่ว่า ในสายพันธุ์นี้มีลักษณะประมาณนี้ประมาณนี้ดีกว่าครับเพราะว่าที่ที่ผมมีหมูดำภูพานอยู่สี่ตัวเนี่ยเนี่ยใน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 คลิปเนี่ยจะมีอยู่สี่ตัว ผม บอกเลยเลยว่าลักษณะสี่ตัวเนี่ยจะลักษณะบ่คือกันนะครับลักษณะ ครับ ครับสวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะเป็นคลิปตอบ ตอบคอมเมนต์สำหรับพี่ที่ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ไว้เนาะประมาณว่าใส่ไอ้ไล่สายพันธุ์ให้แหน่ ว่าเป็นหยัง คือไปซื้อหมูมาลูกคือออกด่างออกแดงออกดำไปทั่วจังซี่ครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาไล่ตามคอมเมนต์พี่แล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นจากที่ประสบการณ์เคยพอออกมาแล้วกันครับแล้วก็คือถ้าในทางทฤษฎี มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเป็นไปได้ครับในทางปฏิบัติก็เป็นไปได้คือกันครับผมแต่ว่าของผมอยู่คอกผมต้องบอก แบบนี้แล้วกันอยู่คอกผมผมจะเว้าใน ใน รายละเอียดที่เป็นทางปฏิบัตินะครับในทางปฏิบัติเพราะว่าในทางทฤษฎี บอกง่ายผมก็บ่ได้เรียนมาหรอกครับอันนี้บอกตรงๆเลยแต่ว่าคือในทางปฏิบัติผมพ้อมาแบบใดผมก็จะเว้าให้พี่น้องฟังแบบนั้นครับก็คือถ้าตัวใดผิดหรือว่าตัวใด เพิ่มเติมเพิ่มเติมได้ครับผมเป็นการแชร์แชร์ความรู้สู่พี่น้องที่ผู้เลี้ยงหมูนำกันครับผมเป็นผู้ที่เลี้ยงหมูนำกันก็เป็นการแบ่งปันความรู้แล้วกันครับผม ก่อนที่เข้าไปรับชมรับฟังคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับตอนนี้ กะทะยานจะสู่ ห้าพันผู้ติดตามครับเหลืออีกห้าสิบคนฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการผลักดันคลิป ให้พี่น้อง หลายๆคนได้ รับรับข้อมูลในส่วนนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะพาถ่ายคลิปไปพร้อมแล้วก็ สิเว้าไปพร้อมคือเก่านะครับผมกะคลิปนี้ก็จะเป็นถ่ายหมูน้อยคือเก่าครับเพราะว่าหมูใหญ่ตัวนี้คอกจื้น ช่วงนี้บรรยากาศฝนตกหญ้าเขียว เนี่ยบรรยากาศรอบข้างเนี่ยนี่เป็นห่าน หญ้าก็เขียว บรรยากาศ คอกถ้าเป็นคอกคอกดิน อันนี้คือประสบปัญหาถ้าผู้ใดระบบระบายน้ำบ่ดีก็เดี๋ยว เดี๋ยวได้ รู้เลยล่ะครับว่าหน้าฝนมีปัญหาตัวใดครับถ้าผู้ใดอยากเบิ่ง ช่วงข้อเสียของคอกดินเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมเฮ็ดสู่ฟังเฮ็ดสู่เบิ่งนะครับแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต เฮ็ดคลิปตอบคอมเมนต์พี่ เอฟ ซี ก่อนนะครับ ครับก่อนก่อนสิเข้าไปเบิ่งเนื้อหาในจุดนั้นครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ขออนุญาต อ่าอธิบายอธิบายเรื่องสายพันธุ์แบบว่า ในสายพันธุ์นี้มีลักษณะประมาณนี้ประมาณนี้ดีกว่าครับเพราะว่าจะได้รู้ว่า เขา ตกลูกมาแบบใดต้องเป็นแบบใดในจังประมาณนี้สิครับผม คือเบื้องต้นครับเบื้องต้นเนาะ ถ้าเป็นเป็นสายพันธุ์ปลาถ้าปลา ลักษณะก็จะเป็นลายแต่งไทย ลายแตงโมลายแตงลายประมาณนี้สิแหละครับผมลายก็จะประมาณนี้ จังพี่น้องเห็นในคลิปเนาะแต่นี่ก็คือถ้าเป็นปลา บ่บ่เลือดร้อยบ่เลือดสูงหรือว่าปลาผสมธรรมดาก็ได้ครับผม ปลามีสายเลือดปลาก็จะเป็นลายแตงไทยประมาณนี้นะครับผม แล้วก็พันธุ์เหมยซ่านเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ ขึ้นภาพไว้พร้อมแล้วก็พี่น้องก็จะได้เห็นภาพไปพร้อมนะครับ เป็นพันธุ์เหมยซ่านเนาะลักษณะก็จะประมาณนี้ หูตก โตผอมโตเตี้ยเอียงกับประมาณนี้แต่ว่าคือลักษณะเด่นเขาก็จะ ก็จะนมหลายส่งลูกดีอย่างประมาณนี้ครับเลี้ยงลูกเก่งเลี้ยงอย่างแต่ว่ารายละเอียดตัวนั้นน่ะ ผมผมเฮ็ดคลิปไว้แล้วล่ะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นการ แนะนำเนาะครับอันนี้พันธุ์เหมยเหมยซาน แล้วก็ดูล็อกครับดูล็อก ดูล็อกต้องบอกต้องบอกก่อนนะครับดูล็อกจะมีสองแบบก็คือดูล็อกดำ แล้วก็ดูล็อกแดงครับส่วนสายพันธุ์ นู่นนี่นั่นผมจะบ่ลงรายละเอียดแล้วครับผมจะบอกว่ามีแค่สองสองสี ดูล็อกดำกับดูล็อกแดงครับผมแล้วก็อีกอันนึงครับดำภูพาน ดำภูพานเนี่ยเนี่ยอันนี้คือสำคัญครับดำภูพาน ดำภูพาน เดี๋ยวเป็นเป็นจุด <laughs> เป็นจุดประเด็นของมือนี้เป็นเป็นของของมือนี้เลยนะครับดำภูพานแต่กับเปียแตงครับเปียแตง <coughs> เปียแตง ก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นมีลายจุดแน่ถ้าผู้ใดเห็นอยู่ในคอกก็จะฮู้ว่าเป็นเปียแตงเพราะว่าเป็นหยังเป็นหยังคือเป็นเปียแตง บางคนบางบางสายพันธุ์ก็จะว่าเปียแตงเนี่ยเขาลักษณะที่งาม ทรงลักษณะเนื้อลักษณะรูปทรงสีงาม ก็จะเด่นเรื่องเนื้อเรื่องหยังจังซี่แหละครับผมส่วนรายละเอียดค่อยไปเบิ่งอีกคลิปต่อไปนะครับคลิปที่ผมเคยเฮ็ดมาว่าเป็นแบบใด แล้วก็แฮมเชีย แฮมเชีย แฮมเชียเป็นหมูที่ เป็นหมูเนื้อนี่แหละครับเป็นหมูเนื้อแล้วก็ลักษณะก็จะมีลายขาดขาดขาดกลาง ระหว่างขาหน้าเนาะระหว่างขาหน้าก็ถ้าเป็นหมูดำขาดขาวก็จะขาวเฉพาะส่วนส่วนหน้าสิครับ ก็จะเป็นจะจะเบิ่งแตกต่างกันไปแล้วครับผมอันนี้ส่วนมากพวกเอ่อเปียแตงพวกดูล็อกจังซี่ครับแฮมเชียร์เนี่ย ก็จะเป็นสายพันธุ์จากจากนอกก็จะเป็นหมูหมูจะเป็นพูดง่ายเป็นหมูเนื้อนะครับเป็นหมูเนื้อก็จะลักษณะก็จะแตกต่างกันออกไปครับผม แล้วก็หมูแคะ หมูแคะ เนี่ยหมูแคะอันนี้เดี๋ยวตอนนี้ผมผมถึก พัฒนาหมูแคะอยู่ผมพัฒนาหมูแคะก็คือ ผมเอาหมูป่าผมเอาหมูป่าไปผสมหมูแคะเดี๋ยวลักษณะออกมาก็จะเป็นสีดำก็ยังพี่น้องเคยเห็น ที่เคยเห็นแหละครับแต่จะบ่แม่นจะบ่แม่น อ่าเหมยซ่านครับจะบ่แม่นเหมยซ่านก็จะเป็นหมูหมูลักษณะดำเหมือนกันครับแต่ว่าสีดำเหมือนกันแต่ว่า ในการลักษณะจะบ่คือกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวบัดนี้มาเข้าประเด็นกันต่อครับหลังจากที่ อธิบายไปแล้ว ก็คือส่วนดำภูพานที่พี่เพิ่น เพิ่นคอมเมนต์ไว้เนาะพี่เพิ่นคอมเมนต์ไว้ก็คือ เพิ่นบอกว่าซื้อดำภูพานมา เป็นหยังคือมีแดงมีดำมีด่างมีจุดอิหยังจั่งซี้ครับผม คือจากที่ ที่ที่ผมมีหมูดำภูพานอยู่สี่ตัวเนี่ยฮะเนี่ยใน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 คลิปเนี่ยสิมีอยู่สี่ตัว ผมบอกเลยเลยว่าลักษณะสี่ตัวเนี่ยจะลักษณะบ่คือกันนะครับลักษณะจะบ่คือกันทั้งสี่ตัวเลย คือจั่งตัวที่กำลังย่างมาเนี่ยฮะตัวเนี้ย ลักษณะหูปกครับท้ายท้ายบักนาวตัด ขาขาว ขาขาวอันนี้บ่บ่ออกขาวปานใดก็คือ ลักษณะเนี่ย เขาจะไปออกทาง ลักษณะเนี่ยเขาจะไปออกทางเหมยซานครับจะออกทางเหมยซานซะส่วนหลายเพราะว่าหยัง ก็คือลักษณะเนี่ยก็คือหูปก หูปกผิวหนังบางผิวหนังจะเบิ่งบางนะครับ แล้วก็ช่วงขาเขาจะขาวช่วงขาขาวก็คือจะคล้ายกับเหมยซาน แล้วก็ผิวหนังจะออกบางนะฮะผิวหนังจะออกบางแต่ว่าขนหลายบ่ขนหลายครับผมขนหลายแต่ว่าก็จะออกไปทางเหมยซานซะส่วนหลายแหละที่นี่ครับผม ส่วนส่วน ตัวตัวนี้ฮะคนละตัวกัน แต่อีตัว ก็คือเขาจะเป็นลักษณะออกไปดูล็อก ออกไปดูล็อกก็คือกรณี ถ้า เป็นดูล็อกนะครับ ลักษณะเขาหลังจะตรงปุ๊บ แล้วก็หูปก แล้วว่ากล้ามเนื้อเขาท้ายเขาจะเป็นท้ายบักนาวตัดอีกแบบหนึ่งครับเป็นท้ายบักนาวตัดแต่ว่าอีกตัวเมื่อกี้ลักษณะเขาท้ายเขาจะออกจะแหลมแต่ว่าถ้า ถ้าเป็นดูล็อกท้ายเขาจะออกทรงบักนาวตัดไหมครับจะจะเป็นลักษณะนั้น ก็คือต้องบอกเลยว่าในภายในสี่ตัวนี่บ่คือกันทั้งเบิดนะครับบ่คือกันเลยแค่ว่าสีดำคือกันเพราะว่าสีดำนี่คือได้จากหมูหมูดำหมูดำไอ้พื้นดำพื้นเมืองไหมครับของของสกลนครก็จะได้สีดำในส่วนนั้นมาส่วนส่วนพี่ที่ที่เพิ่นได้ได้หมูลักษณะที่ว่าออกแดงมาน่ะผมผมมุ่งตรงได้เลยว่าถ้าถ้าเอาดูล็อกส่วนมากที่ผมเจอนะครับส่วนมากที่เจอก็คือผู้ที่เลี้ยงผู้ที่เลี้ยงหมูหมูดำภูพานเนี่ยครับเพิ่นเพิ่นจะส่วนมากเลยนะครับเพิ่นจะเอาเพิ่นจะเอาดูล็อกเข้าผสมเพิ่นจะเอาดูล็อกเข้าผสมเพราะว่าหยังในการเอาดูล็อกเข้าผสมในดำภูพานนี่ก็จะเป็นการว่าจะเสริมสร้างโครงสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นดำภูพานที่ออกมาจากศูนย์ลักษณะก็จะประมาณจังจังเสียครับจะบ่ได้ตัวใหญ่นะครับจะประมาณเนี่ยคือจังตัวเนี้ยผมผมผมบอกได้เลยว่าก็จะจะออกไปทางดูล็อกหลายครับออกไปทางดูล็อกหลายก็จะเป็นทรงประมาณนี้แต่ว่าคือรูปทรงไปแต่ว่ากล้ามเนื้อกล้ามหยังก็ยังบ่ได้ชัดเจนปานนั้นนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นตัวตัวเนี้ยตาจะลายจักหน่อยนะครับเพราะว่าผมอาจจะซูมให้พี่น้องเพื่อจะได้เห็นภาพครับจะได้เห็นภาพก็จ้างตัวนี้หูตั้งคือสามตัวเมื่อกี้หูตกเบิดแต่ว่าตัวนี้คือหูตั้งแล้วเป็นหยังแล้วบอกว่าดำภูพานจังซี่ครับคือลักษณะจะจะจะซอดจะซอดไปสายใดก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นหมูสามสายพันธุ์เขาจะซอดออกเมยก็ได้เขาจะซอดออกอ่าดูล็อกก็ได้ก็ได้เขาจะออกเอ่อดำพื้นเมืองก็ได้ครับแล้วที่นี่ของพี่เพื่อนเนาะที่ว่าออกแดงผมก็สันนิษฐานได้ว่าเพื่อนอาจจะเอาดูล็อกแดงดูล็อกที่อ่าแดงนะครับเขามาเขามาผสมเขามาผสมในพันธุ์ของดำภูพานตัวเอ่อของแม่นั่นครับผมแล้วก็ถ้าออกมาด่างล่ะถ้าออกมาด่างก็ก็ก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเอาพ่อเปียแตงนะครับพ่อเปียแตงเอามาเขามาผสมในในในแม่ดำภูพานตัวนั้นเนาะถ้าออกมาด่างก็จังซี่แหละครับคือคือบ่ได้มีอีหยังหลายเลยครับแต่ว่าถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าเป็นหยังคือคืออยากรู้ว่าเป็นดำภูพานแท้บ่อิหยังจังซี่ไหมครับแท้บ่ส่วนมากถ้าเป็นนั่นถ้าเฮาเบิ่งจากเฮาได้จากคอกที่เชื่อใจมีมาตรฐานได้ว่าเป็นดำเป็นเลี้ยงดำภูพานโดยตรงจังซี่ครับบ่ต้องบ่ต้องไปย้านว่า จะได้ของปลอมหรือว่าของแท้เอ้ยของปลอมหรือว่าของไปทั่วจังซี่ครับแต่ว่าคือให้รู้ว่าแม่เขาคือดำภูพานก็พอล่ะครับเพราะว่าส่วนลูกถ้าเราอยากให้มั่นใจว่าเป็นดำภูพานอีหลีถ้าบ่เป็นสีดำ ถ้าบ่เป็นสีดำเราบ่ต้องซื้อก็ได้ครับเราเราเป็นผู้ซื้อ เราเป็นผู้ซื้อเรามีโอก เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อได้หรือบ่ซื้อก็ได้ครับผมเพราะว่าบางเทื่อถ้าถ้าขึ้นต้นว่าดำภูพานคือหมู บอกง่ายๆคือหมูก็ต้องดำคือว่าล่ะครับผมเพราะว่าตอนนี้หมูดำภูพานพี่น้องหาก็ถือว่าหาหลายอยู่นะครับหาหลายอยู่ถ้าขึ้นต้นว่าดำภูพานก็ถือว่าหาหลายแล้วก็คำว่าดำภูพานนี่เป็นการติดตลาดอีกแบบนึงแหละครับก็คือตีคู่กันกับ หมูป่าเฮาแหละผมคิดว่านะครับผมคิดว่าติด ติดตลาดกันกับ กับหมูป่าแหละล่ะครับผมส่วนหมูป่าตอนนี้ราคา ราคาถือก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวยังยังบ่เว้าอิหยังหลายครับผมเพราะว่าบางทีพี่น้องเอฟเฟกต์มาแบบว่า คือว่า เห็นหลายคลิปแล้วคือว่า เลี้ยงหมูป่าเลี้ยงง่ายขายคล่องขายสะดวก ไม่ตลาดไม่พออย่างซี่ครับเดี๋ยวอันตัวนั้นบางเทื่อช่วงตลาดก็จะมีขึ้นมีลงนะครับแต่ว่า เรื่องพ่อค้าเดี๋ยวถ้าพี่น้องอยากรู้ว่า เป็นหยังคือขายบ่ได้อิหยังจังซี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเฮ็ดอีกคลิปนึงให้ให้เบิ่งครับแต่ว่าคลิปเนี่ย ผมก็จะมีประมาณนี้บ่ได้เว้าบ่ได้เว้าหลายครับก็จะประมาณว่า เป็นหยังหมู คือออกมาลักษณะนั้นลักษณะนี้ครับคือสรุปได้เลยครับ ว่าถ้าเป็นแม่ดำภูพาน ดำภูพานผสมพ่อดูล็อก ดำ ก็ออกมาดำครับถ้าพอผสมพ่อดูล็อกแดงโอกาสที่จะออกทั้งดำทั้งแดงก็เป็นไปได้ครับถ้าผสมพ่อเปียแตงก็ออกอาจจะออกมีลายจุดบ้างครับแต่ว่าถ้าเป็นแม่ดำภูพาน ถ้าเฮามีเป็นผู้ซื้อ เฮามีโอกาสเฮามีสิทธิ์เลือกได้ว่า เฮาจะซื้อสีดำหรือว่าสีจุดจังซี่ครับถ้า เฮามีสิทธิ์เลือกได้แล้วเฮาสามารถปฏิเสธได้ว่าสิซื้อหรือบ่ซื้อครับ ก่อนสิซื้อ ให้ ให้ศึกษาจากฟาร์มจากคอกที่เฮาไปเบิ่งดีๆครับว่าเฮาสามารถเชื่อใจได้ส่ำใดมีการหลอกลวงมีหยังบ่ศึกษาให้ดีครับผม ฟาร์มได้มาตรฐานบ่อิหยังสิบ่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 ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นแม่ดำภูพานจากศูนย์แท้ๆ ก็จะมี จะมีจะมีใบประกาศนะครับเพราะจากที่ผมไปไปอบรมมาก็จะมีใบประกาศว่า เฮาได้ไปอบรมจากศูนย์ อ่าของดำภูพานมาอะไรจังซี่ไหมครับก็จะประมาณนี้สำหรับมื้อนี้แหละครับบ่มีหยังหลายเดี๋ยวเว้าหลายใหญ่ห่างครับผมสำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายถ้าพี่น้องสนใจอยากเลี้ยงหมูป่า ตัวตอนนี้ผมมีแต่หลักประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ตอนนี้บ่ได้คัดตัวผู้ตัวแม่ ก็อยากได้ก็โทรมานะครับก็โทรมาในเบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หก แปด หรือว่าอยากสอบถาม การเลี้ยงการขายอิหยังครับโทรมาก็ได้ครับผมเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หก แปด เนาะ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายแหละครับผมสำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายฝากคลิปไว้ประมาณนี้แหละครับในการ บรรยายลักษณะของการคลอดออกลูกมาด่างมาแดงมาดำจังซี่แหละครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ